สวัสดีค่ะ ช่องอีสานอินดี้ channel จะพามาทำราดหน้าหมูหมักแบบนุ่มๆกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมหมูผักคะน้าแล้วก็เส้นค่ะ มาดูวิธีการหมักหมูกันเลยค่ะ เราเทแป้งข้าวโพดลงไปใส่กันละค่ะ จากนั้นเราก็เอาน้ำตาลค่ะ แล้วก็ ซอสหอยค่ะ แล้วก็ไข่ใส่ค่ะ แล้วก็มารสดีค่ะ หลังจากที่เราเทส่วนผสมที่เราจะเตรียมมากันไว้แล้ว เราก็มาขยำขยำให้เข้ากันค่ะ ขยำกันไปเรื่อยๆนะคะ จนมันเข้ากันดี หมูก็จะได้หมูที่นุ่มๆ แล้วก็ออกมารสชาติดีค่ะ ขยำทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือชั่วโมงครึ่งก็ได้ค่ะ แล้วแต่ว่าเราจะต้องการทิ้งไว้นาน ถ้านานๆหมูแฮ่งจะนุ่มดีค่ะ แล้วเครื่องปรุงที่เราใส่ลงไปมันก็จะไปเข้ากัน หลังจากที่เราขยำไปได้สักพักค่ะ เราก็ ถิ้มหมูหมักไว้ประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งค่ะ เราก็มาเตรียมเครื่องอย่างอื่นกันค่ะ จั่งมาเบิ่งรอบใหม่กันค่ะ หลังจากที่เราทุบกระเทียมลงไปใส่แล้ว เราก็มา คั่วกระเทียมให้มันเหลืองๆค่ะ มันเหลืองๆให้มันหอมๆค่ะ ใส่ไฟอ่อนๆค่ะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ากระเทียมสิหอมค่ะ จนกว่าสิออกเหลืองๆค่ะ มาจั่งมาเอากระเทียมขึ้นแล้วจั่งเอาเส้นลงไปผัดค่ะ เราจะไปเส้นลงไปผัดกันล่ะค่ะ เราหยอซีอิ๊วดำไปจักหน่อยค่ะ พอให้มันเข้ากัน พอให้มันมีสีสันรสชาติ ออกสวยงามค่ะ สีสันสวยงาม บ่ต้องผัดนานเลยค่ะ เราผัดคลุกเคล้ากันไปจักคราวหนึ่งเราก็เอาขึ้นค่ะ เราบ่ต้องใส่น้ำมันหลายค่ะ ใส่น้ำมันแค่นิดเดียว ใส่แค่นิดเดียวพอประมาณ เราผัดแค่นี้ก็ได้ละค่ะ เส้นเราก็ผัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เรามาเอาผักลงไปค่ะ ไปผัด ใส่น้ำมันนิดหน่อยค่ะ บางคนเขาก็จะเอาไปต้มหรือเอาไปลวกเอาค่ะ แต่ว่านี่เอาลงมาผัด เราก็ผัดคนกลับไปกลับมาค่ะ พอผักมันสุก มันจะหอมเพราะว่า กระเทียมที่เราเจียว ที่เอาไปผัดกับเส้นเราแบ่งไว้ค่ะ พอได้มาผัดใส่กับผัก ผัดพอให้ ผักมัน หอมมันกรอบค่ะ ถ้าเอาไปลวกผักจะบ่ค่อยกรอบปานใดค่ะ ต้องใช้แบบวิธีผัด มันจั่งหอม เราผัดแค่นี้ก็ได้ละค่ะ คนกลับไปกลับมานี่ค่ะ ผัดให้มันทั่ว ได้ที่แล้วค่ะ เราจั่งมาเตรียมน้ำปรุงรสกันค่ะ น้ำซุปกันค่ะ เรามาตั้งน้ำซุปกันค่ะ ถ้าบ่มีน้ำต้มกระดูกหมู เราก็เอาน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ รอจนน้ำเดือด เราจั่งมาเอา หมูที่เราหมักไว้ลงไปใส่กันค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เรามาเอาหมูที่เราเตรียมไว้น่ะค่ะลงไป เราอย่าพึ่งไปคนค่ะ รอสักพักหนึ่งค่ะ เคี่ยเคี่ยที่มันบ่จมน้ำ เอาให้มันจมน้ำลงไปค่ะ รอสักพักให้น้ำเดือดก่อนค่ะ เราจั่งมาคนมันไปมาอีกเทื่อหนึ่งค่ะ หลังจากที่กระทะเริ่มเดือด เราก็มาคนหมูค่ะ เราคนคนคน บ่ให้มันติดกระทะค่ะ ทิ้งปะไว้จักพักค่ะ จนกว่าหมูจะสุก เราจั่งมาเอาผักแล้วก็เอาแป้งมันลงค่ะ คิดว่าหมูสุก เรามาเอาผักลงไปใส่กันค่ะ ที่ผักที่เราผัดแล้วตักขึ้นไว้นะคะ คนกลับไปกลับมา คนกลับไปกลับมาจักพักหนึ่งค่ะ ให้มันเข้ากันค่ะ เพราะว่าผักเราก็ผัดมันสุกแล้วค่ะ ทีนี้เรามาเอาน้ำแป้งมันใส่กันค่ะ ที่เราผสมน้ำไว้แล้วค่ะ เทลงไปกะปริมาณเบิ่งก่อนค่ะ แล้วก็คนไปนำค่ะ คันบ่คนมันจะเหนียว มันจะติดกันเป็นก้อนค่ะ เราคิดว่าเรามักความเหนียวได้ส่ำใดค่ะ เราก็จั่งพอค่ะ เราคิดว่าความเหนียวได้แล้วค่ะ ส่ำนี้ค่ะ คนไปอีกจักพักหนึ่งค่ะ ให้มันเข้ากันดีค่ะ ให้ตัวแป้งมันสุก บ่ซั้นมันก็จะจับตัวกันเป็นก้อนค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปจักเล็กน้อยค่ะ พอประมาณค่ะ แล้วมาคนคนคนกันเข้าค่ะ จั่งมาชิมรสชาติกันค่ะ หลังจากที่เราคิดว่าหมูสุกแล้วค่ะ เรามาชิมรสชาติกันค่ะ รสชาติพอดีเลยค่ะ แซ่บเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟกันได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ราดหน้าหมูหมักค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ